สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนาห้าห้านะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ก็ Big C นะครับ ก็ขึ้นมามากนะครับ ปัจจัยสนับสนุนเราดูแล้ว ยังไม่น่าจะมีนะครับ นอกจากจะมีเอ่อ นอกจากอาจจะมีกำไรพิเศษนะครับ จากการรวมกิจการราคาฟูนะครับ เทคนิค มอง volume ลดลงชัดเจนนะครับ ราคาคงไปไม่ได้ไกลนะครับ แนะนำขายนะครับ InTouch นะครับ ถูกนำไปคำนวณ เซ็ตห้าสิบตั้งแต่วันจันทร์หน้าเป็นต้นไป รายได้ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก Advance นะครับ แต่เนื่องจากราคาหุ้นเนี่ย Advance ชนพื้นฐานแล้วนะครับ จึงมองว่า ตัว InTouch อาจจะน่าเล่นมากกว่า มี ปันผลระหว่างกาลนะครับ ของผลประกอบการเดือน สี่ถึงแปด ราคาพื้นฐาน เจ็ดสิบสาม บาท เครื่องมือทางเทคนิคยังส่งสัญญาณซื้อมีโอกาสทำนิวไฮแนะนำเก็งกำไร มองไปที่แถวแถว หกสิบสาม บาทก่อน ที เค นะครับ มองราคาหุ้นกำลังฟื้นตัวตามอุตสาหกรรมยานยนต์มองเห็นผลประกอบการดีขึ้น กำไรโตต่อเนื่องน่าจะทำนิวไฮลุ้นปันผลสำหรับผลประกอบการปี ห้าห้า นะครับ จากกิจกรรมส่งเสริมการขายครบรอบ สี่สิบ ปี ราคาพื้นฐาน สิบสี่ บาท ห้า สตางค์นะ วอลลุ่มหนาแน่นด้วยนะครับ น่าจะทดสอบไฮเก่าได้ แนะนำระยะสั้นแนะนำเก็งกำไร ไปแถวแถว สิบสาม บาทนะครับ แสนสิรินะครับ ก็ backlog โอเคนะครับ โมเมนตัมยังดี ประเมิน คร่าวๆเนี่ย คิว สอง ก็น่าจะดีทั้ง year on year และ Q on Q นะครับ ก็อาจจะเป็นหุ้นบ้านตัวเดียวที่เรา เอ่อ cover แล้วดูแล้วยังต่ำกว่าพื้นฐาน มองราคาพื้นฐานอยู่ที่ สองบาทสามสิบ นะครับ เครื่องมือระยะสั้นนั้นยังส่งสัญญาณฟื้นตัวหลังจากราคายืนเหนือ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันได้นะครับ เก็งกำไรราคาพื้นฐาน สองบาทสามสิบ สตางค์ ตัว ที แคป นะครับ เราก็คิดว่าแนวโน้มกำไร คิว สอง นั้นยังมีทิศทางที่ดีนะครับ มีปัจจัยหนุนจากการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ที่กลุ่มธนชาตเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยขยับขึ้นเล็กน้อย Q on Q นะครับ ตามยิวที่ปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อสูงกว่าฝั่งโฮลเซลนะครับ ขณะที่ต้นทุนการเงินทรงตัวรายได้ค่าธรรมเนียมโต สิบเปอร์เซ็นต์ ตามธุรกิจเช่าซื้อในส่วนของ Banking Fee รวมถึงการ Cross Sell Product นะครับ เอ่อ Cost Income คิดว่าน่าจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งฝั่งรายได้ที่เพิ่มค่าใช้จ่ายที่ลดลงนะครับ ตั้งสำรองอาจจะสูงขึ้นหลังจากที่ ตั้งต่ำไปเมื่อ คิว หนึ่ง นะครับ ขณะที่ประโยชน์ภาษีต่ำยังมีโอกาสอยู่นะครับ คิดว่ากำไร คิว สอง จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ แต่ ลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ในแง่ของกำไรปีนี้ยังมองว่าจะโต ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year ราคาพื้นฐานนี่เรามอง กำไรครึ่งแรกเนี่ยมาแล้ว สองพันสี่ร้อย นะครับ คิดเป็นสัก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการ เพราะฉะนั้นเรายังคงประมาณการไว้นะครับ แต่เนื่องจาก อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจาก ที แคป มีการลดทุนโดยการตัดหุ้นซื้อคืนจำนวน ห้าสิบห้าจุดสามสอง ล้านหุ้นนะครับ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนก่อนลดทุน ทำให้ อี พี เอส และ Book Value ขยับขึ้นนะครับ จึงให้ราคาพื้นฐานที่ สี่สิบ บาทนะครับ อ้างอิง Price per book หนึ่งจุดสองศูนย์ เท่า อาร์ โอ อี ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Long Term Growth ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดังกล่าวนั้นยังมี Upside ที่สูงแนะนำซื้อนะครับ สำหรับในตัวของเอ่อ หุ้นกลุ่มรับเหมานะครับ ก็คิดว่าในระยะสั้นๆเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเรื่องประมูลค่อนข้างมาก คิดว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะมีการประกาศสัญญาที่สองนะครับของรถไฟฟ้าสีแดง ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ รอบสุดท้ายก็มี ไอ ที ดี กับ ซี เค นะครับ ส่วนงานอื่นๆนั้นคิดว่าเขาดูแล้วจะทยอยออกมา อย่างเช่นรถไฟฟ้าสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็อีกสองเส้นสีชมพูนะครับ หรือ เอ่ออีกเส้นคือสีส้มจะออกมาปลายปลายปี และเช่นเดียวกับระบบรางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วในช่วง อาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าอาจจะมีแรงเก็งกำไรขึ้นมานะครับ เราดู valuation ตรงนี้เนี่ย ไอ ที ดี นั้นถ้าได้สัญญาสองก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า backlog เขายังน้อยอยู่นะครับ สำหรับสองคนคนอื่นเนี่ย ซี เค กับ ไอ ที ดี เนี่ยคิดว่าในเรื่อง เอ่อ ในเรื่อง backlog กับรายได้ปีนี้เนี่ยเขาลอยลำแล้วนะครับ ปีนี้รายได้กำไรคงโตได้ แต่ ไอ ที ดี เนี่ยดูแล้ว backlog ที่เซ็นมาเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าฐานรายได้ค่อนข้างสูง รายจ่ายสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการทำกำไรยังเหนื่อยอยู่นะครับ เราแนะนำ ซี เค กับ Stecon นะครับ โดยตัว ซี เค นี่แนะนำในเชิงว่าอาจจะมีข่าวเก็งกำไรในการประกาศผลการประมูลสัญญาที่สอง ตัว ที เอส ซี นะครับ ก็เป็น ประกอบธุรกิจสายควบคุมนะครับสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ แล้วก็ชุดควบคุมรางกระจกหน้าต่างรถยนต์นะครับ ก็คิดว่าในเรื่องของยอดผลิตรถยนต์ในเดือนพฤษภาค่อนข้างสูงนะครับ สองแสน กว่าคันนะครับ ส่งผลให้ปริมาณการผลิตในเดือนเมษาพฤษภาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คันต่อเดือนเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน คันต่อเดือนในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ก็ฟื้นตัวที่ดีจาก ค่ายรถยนต์ต่างๆที่เร่งการผลิตขึ้นมานะครับจากแนวโน้มที่ดีเนี่ยทำให้ กำลังการผลิตของหลายๆค่ายเนี่ยสู่ระดับปกตินะครับโดยเฉพาะค่าย Honda นะครับก็สังเกตว่ามีการส่งมอบรถยนต์ที่มากขึ้นทำให้ส่วนแบ่งตลาดของรถยนต์ในประเทศขึ้นมาในอันดับสามนะครับด้วยค่ายนี้เป็น ลูกค้ารายใหญ่ตัวหนึ่งของ ที เอส ซี นะครับซึ่งเราคิดว่าผลประกอบการไตรมาสสองจะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่หกสิบแปดล้านนะครับแนวโน้มก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ดีตามอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับแต่ว่าสภาพคล่องนั้นต่ำนะครับแนะนำทยอยซื้อบน พี อี สิบเอ็ด เท่าที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์
ตัว InTouch นะคะก็เป็นหุ้นที่ถือว่าเป็นบริษัท Holding Company นะคะมีการเติบโตตามธุรกิจของตัว Advance กับตัวไทยคมนะคะก็ราคาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดถ้าดูประเมินจาก เอ็น เอ วี ที่เราทำอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาทนะคะก็ discount ไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็มองดูก็คือมีการ growth ขึ้นได้อีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บวกกับ dividend yield อีกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะคะตัวนี้แนะนำซื้อนะคะ ถ้ามาดูในธุรกิจหลักของตัว InTouch เองเนี่ยก็คือมีธุรกิจอยู่ สี่ ธุรกิจ ธุรกิจที่ หนึ่ง ก็คือสื่อสารโทรคมนาคมไร้สายนะคะ ก็คือหลักๆคือตัว Advance นะคะ อีกอันหนึ่งคือธุรกิจดาวเทียม แล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศ ธุรกิจดาวเทียมก็คือตัวไทยคม บวกธุรกิจในต่างประเทศก็คือที่ไทยคมถืออยู่ในบริษัทเชนนิงตัน ก็คือการเข้าไปทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือในลาวแล้วก็กัมพูชานะคะ ธุรกิจสื่อโฆษณาเนี่ยก็มีบริษัทของเขาเป็นบริษัทย่อยของเขาของตัวชินของตัวชินวัตรหรือ InTouch เนี่ยก็คือตัว Matchbox นะคะ แล้วก็มีเรื่องในธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจ เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ชื่อบริษัท ไอ ที Application and Service นะคะ ถ้าเรามาดูในผลประกอบการใน quarter ในปี สองห้าห้าสี่ ของเขาที่ผ่านมานะคะ ก็ดูรายได้ในในตัว contribution หรือตัวกำไรที่ได้มาเนี่ยจาก core business เลยมีกำไรอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทโต สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ หลักๆก็คือโตมาจากตัว ของตัว Advance นะคะ Advance เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาถือหุ้นอยู่ สี่สิบ อยู่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย contribution มาก็คือแบ่งส่วนแบ่งกำไรเข้ามาอยู่ในในปี สองห้าห้าสี่ อยู่ เก้าพันเก้าร้อยสิบสอง ล้าน เทียบกับ เก้าพันสี่สิบสอง ล้านในปีที่แล้ว ในปี ห้าสาม ก็คือกำไรขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนธุรกิจดาวเทียมนี่ยังมีผลขาดทุนอยู่ แต่เป็นผลขาดทุนที่ แบ่งมาแบ่งผลขาดทุนออกมาที่ลดลงนะคะ ธุรกิจสื่อและโฆษณานี่ก็ยังถือว่าลดลง เนื่องจากว่ามีตัว ไอ ที วี ที่เดิมเคย listed อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย แล้วก็ถูกถูกเอ่อมีเรื่องคดีออกไป ต้องมีตั้งสำรองตัว ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านประมาณต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยยังทำให้ธุรกิจสื่อและโฆษณาของเขาขาดทุนอยู่นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็มีกำไรที่ดีขึ้น และปีที่แล้วมีตัวเนื่องจาก มีต้องการเอ่อมีการขายตัว Advance ออกไปนะคะ ก็ book กำไรเข้ามาอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ก็เลยโชว์กำไรทั้ง bottom line ออกมาเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท แต่ถ้าเป็น core business จริงๆเนี่ยจะอยู่แค่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะคะ สำหรับ quarter หนึ่งที่ประกาศออกไปก็ถือว่าเป็นประกาศมีกำไรที่โตขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ผลประกอบการโดยรวมของกำไรสุทธิอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท หลักๆก็คือยังมาจากตัว Advance เช่นเดียวกันนะคะ Advance มีกำไร สามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท โตขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามาประเมินตัวของตัว มูลค่าสะสมมูลค่าเหมาะสมของตัว InTouch เนี่ยนะคะ ซึ่งเดิมเคย listed อยู่ในชื่อของตัวชินวัตรเนี่ยก็แบ่งออกมาเป็น สอง ตัวก็คือตัว Advance กับไทยคมนะคะ Advance เขาถือหุ้นอยู่ สี่สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวนหุ้นก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสอง ล้านหุ้นนะคะ ก็มูลค่าที่ contribution ออกให้ออกมาก็คือประมาณเป็นจำนวนล้านบาทก็คือ สองแสน กว่าล้านบาท บวกกับตัวไทยคมที่ถืออยู่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าล้านบาท เมื่อเอามาหักตัวเงินสด บวกเงินสดแล้วหักหนี้ตัวนี้ก็มีมูลค่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ อยู่ที่ สองแสน สองแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท เมื่อหารด้วยจำนวนหุ้นของตัว InTouch เองเนี่ย มูลค่าของหุ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ราคาหุ้นของตัววันก่อนของ InTouch อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาทต่อหุ้น ก็ยังมี discount จากตัว เอ็น เอ วี คือราคาราคาของซื้อขายปัจจุบันเนี่ยเทรด discount กว่า เอ็น เอ วี ของเขาอยู่ที่ สิบเก้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แนะนำให้ซื้อได้นะคะ ตัวถ้ามาดูโดยรวมของตัว InTouch เองเนี่ยว่าจะมองการเติบโตของตัวเขาในธุรกิจยังไงนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งหลักๆก็คือโทรโทรศัพท์มือถือ การเติบโตก็คืออิงกับตัว เอ่อตัว Advance นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่อง Voice เนี่ยก็เติบโตค่อนข้างแคบนะ แต่เรื่อง Non Voice หรือการให้บริการ Data ก็เติบโตค่อนข้างดี แล้วก็ตัวที่จะผลักดันให้มีการเติบโตที่ดีของ Advance แล้วก็ส่งเนื่องต่อมาให้ InTouch ก็คือเรื่องการประมูลใบอนุญาต สามจี นะคะ ซึ่งการไปประมูลใบอนุญาต สามจี เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่การทำ ไอ เอ็ม นะคะ หรือเรียกว่าการทำหนังสือชี้ชวน เพื่อจะเตรียมเข้าประมูลใบอนุญาต สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการประมูลแล้ว หลังจากที่ทำ ไอ เอ็ม เสร็จก็จะมีการ เปิดประชาพิจารณ์นะคะ แล้วก็ล่าประกาศในราชกิจจาราชกิจจานุเบกษา แล้วก็มีการประมูลได้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะประมูลประมาณเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคม หลังจากนั้นเนี่ยก็ผู้ประกอบการเขาก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ในการที่ติดตั้งโครงข่ายที่ได้รับการอนุญาตหรือได้รับ license แล้วเนี่ย แล้วก็เปิดให้บริการได้ จุดดีก็คือว่าหลังจากที่มีการให้ license แล้วเนี่ยใบอนุญาตเนี่ยต้นทุนใบอนุญาตของ ของ license ใหม่ที่ได้มาก็จะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ เทียบกับตัว revenue sharing หรือส่วนแบ่งรายได้ที่ปัจจุบันเนี่ยตัว Advance จ่ายให้ ที โอ ที ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะทำให้การ growth ของตัวบริษัทดีขึ้นค่อนข้างมากนะคะสำหรับอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจหลักก็คือตัวตัวไทยคมนะคะไทยคมเนี่ยปัจจุบันมีดาวเทียมอยู่สองดวงก็คือไทยคมห้านะคะแล้วก็ไทยคมสี่ไทยคมสี่ก็คือตัว ไอ พี Star นะไทยคมห้าก็มีการเติบโตที่ดีก็เตรียมพร้อมที่จะยิงไทยคมหกแล้วก็ไทยคมเจ็ดต่อไปนะคะส่วน ไอ พี Star เนี่ยก็ยังเป็นบริษัทที่มีการขยายตัวไปในธุรกิจต่างๆเพราะว่าเป็นยังไงก็ตามยังเป็นตัว ดาวเทียมบรอดแบนด์ดวงเดียวในเอเชียแปซิฟิกที่ที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็มีต้นทุนที่จะทำให้การบริการเนี่ยใช้ใช้ได้ทั่วถึงนะคะแล้วก็ มีผู้ใช้เราเอ่อทางตัวไทยคมก็บุกเข้าไปในหลายประเทศค่อนข้างมากขึ้นนะคะตัวประเทศที่เป็น target ก็คือตัวประเทศจีนกับตัวอินเดียเนื่องจากเป็นประเทศที่มีประชากรค่อนข้างมากและการจะลากสายหรือการทำทำโครงข่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากดังนั้นจะใช้การใช้ดาวเทียมของตัวบอร์ดแบนด์นี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่จะทำให้ ลุกเข้าถึงผู้ใช้ได้มากขึ้นแล้วก็มีการเติบโตที่ดีของตัวไทยคมได้มากขึ้นนะคะปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งก็คือในวันจันทร์นี่ก็คือตัว เอ่อชิโนอินทัชเนี่ยก็จะเข้า อยู่ในการคำนวณของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะก็คือเข้าในวันที่สองนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นหุ้นที่เรามองว่า เมื่อ Advance จ่ายเงินปันผลให้ตัว InTouch มากเท่าไหร่เนี่ยตัว InTouch ก็สามารถจ่ายเงินปันผลกลับมาให้กับทางตัว ตัวผู้ถือหุ้นได้มากเช่นกันนะคะแล้วก็ใน quarter หนึ่งเนี่ยเขาจ่ายเงินปันผลไปแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าจะมีการจ่ายเพิ่มได้อีกในประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด บาทในเดือนกันยาคาดว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะเพราะว่า สองปีที่ผ่านมาเนี่ย InTouch เขาจ่ายเงินปันผล quarter แรกนะคะ ประมาณ หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์นะคะแล้วก็ ผลประกอบการอีกประมาณสี่เดือนนะคะในช่วงผลประกอบการเมษาถึงกรกฎาคมนี่ก็จะจ่ายเงินออกมาจ่ายอีกงวดหนึ่งนะคะก็ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด บาทต่อหุ้นอันนี้ก็เป็นสองปัจจัยที่ทำให้มองว่าเรายังแนะนำให้ซื้อได้สำหรับตัว InTouch นะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ